ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกคนสู่นิยายยามค่ำคืน นิยายที่ทางเราลงได้นำมาแปลเองทุกตอน ถ้าเกิดการล่าช้าต้องขออภัยด้วย
บทที่ 165 วิชานินจา สัมภเวสีคืนชีพ หลังจากใช้พิธีสังเวยฝนอีกครั้ง พร้อมด้วยควันและฝุ่นชายหนุ่มรูปงามที่มีผมสีขาวและใบหน้าขาวซีดพันด้วยผ้าพันแผลก็ปรากฏตัวต่อหน้า หลินหยูและโอโรจิมารุ โอ้ น่าแปลกใจที่เขาค่อนข้างหล่อเหลา ฮิรุโกะซาสึเกะไม่ได้เจอกันนาน โอโรจิมารุทักทายพร้อมรอยยิ้ม โอโรจิมารุเมื่อเห็นโอโรจิมารุอยู่ข้างหน้าฮิรุโกะรูม่านตาที่เป็นสีเทาเข้มก็หดเล็กลง ในฐานะเพื่อนของสามนินจาในตำนานแห่งโคโนฮะ พรสวรรค์นินจาของฮิรุโกะไม่ได้โดดเด่นอะไรนักหลังจากอยู่ภายใต้อิทธิพลของสามนินจาในตำนานเป็นเวลานาน ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจทรยศโคโนฮะและเริ่มต้นเส้นทางขององค์การแสวงหาอำนาจ น่าเสียดายที่ก่อนที่เขาจะบรรลุเป้าหมาย เขาก็ถูกเด็กที่เพิ่งเริ่มหัด3คนฆ่าตาย คิดไม่ถึงว่าฉันฮิรุโกะช่างน่าสมเพชจริงๆ ฉันใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ตามรอยเท้าของพวกเธอ เพียงเพื่อจะกลายเป็นหุ่นเชิดของพวกเธอหลังความตาย ฮิรุโกะกล่าวอย่างเศร้าสร้อย คนที่อัญเชิญเธอไม่ใช่ฉัน แต่เป็นคนนี้อุจิวะทาเคชิโอโรจิมารุแนะนำหลินอยู่ให้ฮิรุโกะรู้จัก เธอว่าอุจิวะทาเคชิชายผู้ที่เอาชนะสามนินจาในตำนานแห่งโคโนฮะ ฮิรุโกะละสายตาจากใบหน้าของโอโรจิมารุและจ้องมองไปที่เด็กชายสวมหน้ากาก ในบรรดาคู่ต่อสู้ที่หลินอยู่เอาชนะมาได้จนถึงตอนนี้มีหลายคนที่แข็งแกร่งกว่าสามนินจาในตำนานแห่งโคโนฮะ แต่ฮิรุโกะสนใจเพียง3คนนี้เท่านั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาหมกมุ่นอยู่กับสามนินจาในตำนานมากเพียงใด หลินอยู่ตรงเข้าสู่ประเด็นฮิรุโกะฉันสนใจวิชากินรุ้งของเธอมากบอกฉันมาว่าทำอย่างไร ฮิรุโกะไม่ได้ตอบคำถามสัมภเวสีคืนชีพต้องการวัตถุดิบที่มีชีวิตแล้วพวกเธอได้ร่างของฉันมาได้อย่างไร หลินอยู่กล่าวอย่างอดทนเพราะแสงอุสาที่เธอเข้าร่วมเป็นลูกน้องของฉันทุกคน ดังนั้นการได้ร่างของเทอามาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายหรือ เธอว่าอะไรนะเธอว่าแสงอุสาเป็นลูกน้องของเธอถึงแม้ฉันจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่เธอช่วยบอกเหตุผลที่เธอเข้าร่วมแสงอุสาได้ไหม หลินอยู่ถาม หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งฮิรุโกะกล่าวว่าฉันกำลังมองหาสายเลือดที่สืบทอดที่ 5 ซึ่งเกี่ยวข้องกับขีดจำกัดสูงสุดของความแข็งแกร่งของฉันในอนาคต ดังนั้นฉันต้องเลือกอย่างระมัดระวัง แสงอุสามีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และฉันได้ยินมาว่าเพนผู้นำของพวกเขาเป็นนินจาที่ทรงพลัง ดังนั้นฉันจึงอยากลองเข้าใกล้เขาและดูว่าฉันจะได้รับสายเลือดที่สืบทอดของเขาหรือไม่ เธอถึงกับต้องการเนตรสังสาระเลยเหรอ เธอช่างมีใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆหลินอยู่คิดในใจ แต่เขาไม่ได้แสดงออกมาทางสีหน้า กลับถามว่าทำไมเธอถึงหมกมุ่นอยู่กับสายเลือดที่สืบทอดที่ห้ามากนัก ไม่ใช่ว่าสายเลือดที่สืบทอดจะยิ่งมีมากยิ่งดีเหรอ ฮิรุโกะหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วพูดว่า ฉันมีความลับที่ฉันค้นพบหลังจากใช้เวลานับไม่ถ้วนในการวิจัยสายเลือดที่สืบทอด วิชากินรุ้งของฉันสามารถหลอมรวมสายเลือดที่สืบทอดเข้ากับตัวฉันได้อย่างสมบูรณ์ แต่มีเพียง5สายเลือดที่สืบทอดเท่านั้นที่สามารถรวมเข้ากับร่างกายของฉันได้อย่างสมบูรณ์ ฮิรุโกะเธอมีความลับที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ฮิรุโกะตอบว่าวารีหมอกของหมู่บ้านคุโมะวารีหลอมเหลวของหมู่บ้านอิวะวารีเดือดของหมู่บ้านซึนะวารีน้ำแข็งของหมู่บ้านคิริ เธอก็รู้เยอะจริงๆเอาล่ะบอกฉันเกี่ยวกับวิชากินรุ้งเถอะหลินอยู่กลับมาที่หัวข้อเดิม ในเมื่อฉันตายไปแล้วฉันก็บอกพวกเธอได้แต่ฉันมีเงื่อนไขฮิรุโกะกล่าว เงื่อนไขอะไรเอาชนะฉันอะไรนะหลินอยู่ชะงักร่างสัมภเวสีคืนชีพเป็นอมตะและทำลายไม่ได้ถ้าฉันมีร่างกายแบบนี้ฉันคงอยู่ยงคงกระพันฉันจะถูกเจ้าพวกเด็กนั้นฆ่าได้อย่างไรฮิรุโกะกล่าว น่าเศร้าที่เขาคิดว่าเขาอยู่ยงคงกระพันเพียงเพราะเขามีสี่สายเลือดที่สืบทอดและร่างสัมภเวสีคืนชีพ พูดตามตรงหลินอยู่รู้สึกสงสารเขาเล็กน้อยอย่างไรก็ตามมันก็ดีกว่าในภาพยนตร์ที่เขาคิดว่าเขาสามารถท้าทาย5ประเทศหลักได้เพียงเพราะเขามี5สายเลือดที่สืบทอด เอาล่ะถ้าฉันเอาชนะเธอจนกว่าเธอจะยอมรับเธอก็เต็มใจที่จะสารภาพใช่ไหมหลินอยู่ตัดสินใจที่จะทำให้เขาพอใจ โอโรจิมารุถอยไปด้านข้างอย่างรู้หน้าที่วูบมือของฮิรุโกะที่พันด้วยผ้าพันแผลประสานอินขณะที่หน้าอกของเขาพองขึ้นสูงเธอไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่าที่เขาสานอินนั้นดูจริงจังมากจนเผยให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นั่นอาจเป็นความมั่นใจในตัวเอง วารีหลอมเหลวคาถากระแสลาวาหินร้อนวูบวูบวูบลูกไฟลาวาหลายลูกถูกยิงออกมาจากปากของเขา วารีหลอมเหลวคือการหลอมรวมของคาถาไฟและคาถาดินในขณะที่วารีหลอมเหลวเป็นวิชานินจาที่มีฤทธิ์กัดกร่อนและหนืดสูงเป็นเทคนิคเฉพาะของมิซึคาเงะรุ่นที่ 5 เทรุมิเมและสัตว์อัญเชิญประเภทหอยบางชนิด กระสุนภูเขาไฟมันคือการรวมกันของความเสียหายทางกายภาพและความเสียหายจากการเผาไหม้มันน่ากลัวแต่ก็ด้อยกว่าวารีหลอมเหลวที่นารูโตะใช้ตัดต้นไม้เทพเจ้าอย่างมาก เมื่อมองดูลูกไฟลาวาที่กำลังเข้ามาหลินอยู่ก็พึมพำและประสานอินด้วยมือทั้งสองข้าง คาถาลมกระสุนสุญญากาศแท้ปิ้วปิ้วปิ้วหลินอยู่พ่นก๊าซสุญญากาศแรงดันสูงออกมาจากปาก ตูมตูมตูมกระสุนภูเขาไฟแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงและเปลวไฟบนกระสุนก็ถูกลมพัดปลิวไป แม้ว่าจะเป็นวิชานินจาธรรมดาธรรมดาตราบใดที่จักระแข็งแกร่งพอก็สามารถต้านทานสายเลือดที่สืบทอดได้ ยังไม่จบฮิรุโกะยังคงประสานอินต่อไปวารีน้ำแข็งเหมันจันทราวูบอากาศเย็นเยือกพุ่งขึ้นจากเท้าของหลินอยู่และควบแน่นน้ำในอากาศให้กลายเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่หลินอยู่ถูกแช่แข็งอยู่ข้างใน เขาคิดในใจว่าโอ้สายเลือดที่สืบทอดของวารีน้ำแข็งซึ่งเป็นการหลอมรวมของคาถาลมและคาถาน้ำคือสายเลือดที่สืบทอดของตระกูลวูเย่ใบควรจะเกิดแล้วถ้าฉันพบเขาในอนาคตฉันต้องลักพาตัวเขามาที่หมู่บ้านของฉัน ฮิรุโกะก็รู้สึกตื่นเต้นทันทีจบแล้วแตกแต่ก้อนน้ำแข็งแตกเป็นเสี่ยงๆแต่หลินอยู่ไม่ได้รับอันตรายฮิรุโกะตกใจทำไมกันทำไมเธอถึงไม่แตกเพราะเทคนิคนี้ใช้ไม่ได้ผลกับฉันหลินอยู่กล่าวอย่างเฉยเมยขณะที่เขารีบพุ่งเข้าหาฮิรุโกะ เป็นไปไม่ได้ฮิรุโกะตาแดงก่ำขณะที่เขาประสานอินอีกครั้ง ผัวแสงวงกลมปรากฏขึ้นจากการประสานอินของเขาและปล่อยแสงที่สว่างจ้าออกมา ขืมหลินอยู่ยกมือปิดหน้าขณะวิ่งมันค่อนข้างแสบตา วารีหมอก พันธนาการบัวฮิรุโกะตะโกน วูบวูบวูบลำแสงเลเซอร์นับไม่ถ้วนยิงออกมาจากวงกลมแสง เนื่องจากวารีหมอกเป็นการรวมกันของคาถาไฟฟ้าและคาถาน้ำ เทคนิคนี้จึงสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นน้ำที่มีประจุหรือสายฟ้าอ่อน หลินอยู่พยายามเปลี่ยนวิธีการวิ่งของเขา แต่ลำแสงเลเซอร์ตามเขาไปราวกับเงา โอ้ เนื่องจากการเพิ่มคาถาน้ำคาถาไฟฟ้าจึงมีความลื่นไหลมากขึ้น เป็นเทคนิคที่มีการนำทางและจำนวนของลำแสงเลเซอร์ก็แค่พอประมาณ หลินอยู่พึมพำกับตัวเองขณะที่เขามองลำแสงเลเซอร์ที่กำลังเข้าใกล้เขาจากหางตา เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะใช้การเจาะทะลุอีกครั้ง แต่เขารีบประสานอินอย่างรวดเร็ว คาถาน้ำ คาถากระจกน้ำ วูบกระจกน้ำถูกสร้างขึ้นและลำแสงเลเซอร์จำนวนเท่ากันก็สะท้อนออกมาจากกระจกและทำลายกันเอง เทคนิคนี้ถูกหลินอยู่คัดลอกมาในระหว่างการต่อสู้กับยางูระมันเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง แต่หลินอยู่ไม่ได้ใช้มันมากนักเมื่อเขาใช้มันในตอนนี้ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้น วูบหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นกระจกน้ำก็ระเบิดออกเป็นน้ำจำนวนมากบนพื้น หลินอยู่ใช้โอกาสนี้เพื่อใช้คาถาน้ำ การโจมตีด้วยคลื่นและปรากฏตัวต่อหน้าฮิรุโกะทันทีกำปั้นที่ปกคลุมด้วยจักรสีม่วงของเขาทุบส่วนบนของร่างกายของฮิรุโกะให้กลายเป็นฝุ่น ถ้าไม่ใช่เพราะร่างสัมภเวสีเธอคงตายไปแล้ว หลินหยูพึมพำวูบเมื่อฝุ่นรวมตัวกันสีหน้าของฮิรุโกะก็ตื่นเต้นอย่างยิ่งฮ่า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 เธอจบสิ้นแล้ว เขาหันหลังและเหวี่ยงกำปั้นใส่หลินหยูหลินหยูยื่นมือออกไปจับกำปั้นของเขา ในเวลานี้โอโรจิมารุที่กำลังเฝ้าดูอยู่จากระยะไกลก็หรี่ตาลง ฮิรุโกะกล่าวอย่างดุร้ายวารีเดือด สังหารด้วยไอน้ำ วารีเดือดคือการหลอมรวมของคาถาลมและคาถาไฟ ซึ่งสามารถเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายสิ่งมีชีวิตได้ทันที เป็นสายเลือดที่สืบทอดของปาคุระ และเป็นหนึ่งในไม่กี่เทคนิคที่สามารถฆ่าได้ วูบคือในชั่วพริบตาผิวของหลินหยูก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและมีไอน้ำออกมาจากผิวหนัง ใช่เธอจบสิ้นแล้วเธอจบสิ้นโดยสมบูรณ์นับตั้งแต่ที่ฉันสัมผัสร่างกายของเธอ เธอก็ตายแล้วฮิรุโกะมองไปที่โอโรจิมารุและตะโกนว่าฉันชนะฉันเอาชนะอุจิวะทาเคชิซึ่งหมายความว่าฉันเอาชนะสามนินจาในตำนานแห่งโคโนฮะโอโรจิมารุฉันพูดถูกไหม โอโรจิมารุกล่าวอย่างเศร้าสร้อยว่าในฐานะอดีตเพื่อนฉันรู้สึกเศร้าแทนเธอฮิรุโกะ อะไรนะฮิรุโกะไม่เข้าใจ แครกหลินอยู่พลิกฝ่ามือและจับข้อมือของฮิรุโกะ เป็นไปไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครสามารถรอดชีวิตได้หลังจากถูกวารีเดือดโจมตี เมื่อมองไปที่หลินอยู่ซึ่งปลอดภัยและไม่ได้รับอันตรายฮิรุโกะก็กรีดร้อง สีหน้าของหลินอยู่เฉยเมยนี่ไม่ใช่อะไรเลยเขาเคยเจอสิ่งที่ร้อนกว่านี้มาก ยังจำได้ไหมเมื่อหลินอยู่รวมเข้ากับเซลล์ดั้งเดิมของเสาหลัก เลือดของเขาก็เดือดพล่านเขารอดชีวิตจากความร้อนของพลังของเสาหลัก นับประสาอะไรกับวารีเดือด หลินอยู่กล่าวอย่างเฉยเมยเธอใช้สายเลือดที่สืบทอดทั้งสี่ของเธอหมดแล้วใช่ไหม บอกผนึกของวิชากินรุ้งมา
ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ